สวัสดีครับผมหนพยากรณ์ครับผมวันนี้จะมาไขดวงชะตาราศีไหนช่วงสัปดาห์นี้ ดวงปังมากๆเขาเรียกว่าหลุดจากความซวยนะครับเพื่อนๆเตรียมตัวลืมตาอ้าปากได้เลยได้แก่ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมหรือท่านที่ลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุม พี่น้องชาวราศีกุมที่ผ่านมาจะรู้สึกอึดอัดทำอะไรก็ไม่ขึ้นเขาเรียกว่ามืดแปดด้านนะไอ้คำว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นี่เรียกว่ากูสะกดไม่เป็นเลยทีเดียวนะไอ้อารมณ์ขุ่นมัวที่ผ่านแบบไม่ใช่ผ่านธรรมดาเขาเรียกว่าผ่านเลยดีกว่าพวกนี้ฟังดีๆนะครับมันจะจบสิ้นนะฮะหลังจากวันที่สี่สิงหาคือสัปดาห์หน้าเนี่ยแหละนะปลายสัปดาห์นี้ไม่ใช่ไม่ใช่สัปดาห์หน้าปลายสัปดาห์นี้ดีใจด้วยนะครับผมเขาเรียกโอ้โหกูเอ้ยโล่งสักทีนะฮะเหตุที่มันเป็นอย่างนี้เพราะที่ผ่านมาตลอดปีครึ่งที่ผ่านมานึกภาพดีๆนะเขาเรียกว่าโดนราหูเข้ามาเต็มเหนียวเลยนะฮะคราวนี้ปั๊บราหูตรงเนี้ยมันจะทำการย้ายราศีหนีไปแล้วฉะนั้นปั๊บในจังหวะที่เรารู้สึกว่าอึดอัดรักคุดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเรียกว่าหายใจหายคอโล่งแน่ๆนะครับรวมถึงมีลู่ทางต่างๆมากขึ้นด้วยและยังมันหมายถึงว่าสภาพจิตใจที่กูเคยห่อเหี่ยวหมดเรี่ยวหมดแรงตรงนี้นะแต่กลับมาฟื้นฟูมีกำลังนะครับผมเขาเรียกว่าใครเคยเล่นแรกนาล็อกบ้างแบบมาแบบตายอยู่ดีๆปั๊บเนี่ยมีคนใจดีเอาใบชุบมาให้เอออย่างนั้นเลยนะครับผมฉะนั้นปั๊บตรงนี้นะครับดีทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องการงานนะครับเรื่องการงานจะเริ่มมีการคล่องตัวอย่างมากนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็ต้องพูดตามตรงนะดูตามรูปนะฮะในภพกรรมะการงานนะมีพระเสาร์ทับอยู่นะฮะยังไงแล้วแต่ก็หมายความว่าอาจจะเหนื่อยและหนักกับการงานอยู่ดีถึงยังไงก็แล้วแต่ก็ถือว่าใช้ได้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยไม่โดนพระเสาร์อย่างเดียวมันโดนราหูแจมด้วยแต่คราวนี้ราหูย้ายหนีเป็นหนึ่งเด่นเนี้ยหมายความว่าไอ้ที่เคยโดนสามเด้งก็เหลือเด้งเดียวก็ถือว่ายังพอไปได้อยู่นะฮะถ้าถามผมว่าเอาแล้วเมื่อไหร่จะพุ่งกระฉูดจริงๆดีจริงๆบอกเลยว่าต้องรอให้พฤหัสย้ายเข้าจับเป็นเรือนสุภะก่อนคือเรื่องความสุขคือหลังจากวันที่หกกันยานั่นแหละนี่ทายล่วงหน้าให้สามเดือนเลยนะเพราะเดี๋ยวกุมอีกยาวเลยฉะนั้นปรับจังหวะนี้การที่คุณจะดีได้จริงๆแบบดีประเสริฐศรีมณีเด้งนะต้องจริงๆแล้วรอให้หนึ่งธันวาด้วยเพราะรอให้พระเสาร์ย้ายออกจากลัคนาย้ายออกจากนี้ก่อน ฉะนั้นจังหวะแรกนะครับสี่สิงหาดีเกณฑ์หนึ่ง หกกันยาดีเกณฑ์สองและหนึ่งธันวาเรียกหลุดพ้นเลยนะครับย้ายอ่อนหลุดจากการงานฉะนั้นปั๊บจังหวะนี้เรียกว่าฉลุยมากๆขอแสดงความดีใจกับพี่น้องชาวราศีกุมด้วยนะฮะโอ้ดีสักทีกูเอ้ยนะครับผมสุดท้ายครับขอให้ความอึดอัดคับข้องใจตรงเนี้ยหายหมดและมีกำลังในการต่อสู้ชีวิตและทำมาหากินต่อไปครับ